ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดกันนะคะ ติดตามไปกันนะคะว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามไปดูกันนะคะ ค่ะ ที่นี่นะคะคืออ่างเก็บน้ำเขาระกำนะคะ จังหวัดตราด ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ น้ำ เต็มไปหมดเลยนะคะ สวยงามมาก นี่คือศาลพระเจ้าตากสินนะคะ ซึ่งอยู่ภายในสถานที่เที่ยวที่เรามาในวันนี้นะคะ ระหว่างทางก็เจอเจดีย์สีทองอยู่ข้างทางนะคะ วันนี้เราจะแวะทานข้าวกลางวันกันที่ร้าน folk way นะคะ นี่คือระหว่างทางที่เดินเข้าร้าน ค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในนะคะ ค่อนข้างร่มรื่นเป็นธรรมชาติ ค่ะ นี่คือห้องพักนะคะ ค่ะ นี่คือบริเวณสระน้ำ บริเวณภายนอกห้องพักนะคะ ค่ะ นี่คือห้องจัดเลี้ยงนะคะ ค่ะ มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆเล่นกันนะคะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศของทะเลที่นี่นะคะ ฟ้าสวย น้ำใส เดินออกไปนะคะ นี่คือสะพาน ที่ยาวไปไกลค่อนข้างพอสมควรนะคะ คือท้องฟ้าสวยมากค่ะวันนี้น้ำก็ใสมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้ามีโอกาสไปไหนทำอะไรอีก ก็จะเก็บภาพมาฝากกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมนะคะ